แม่ครับ ทำไมไม่นอน
นั่งไลฟ์สดจนเช้าค่ะพี่น้องป้องปายและไปป้อง
ไหนๆ ก็เช้าแล้ว เดี๋ยวแม่อาบน้ำแต่งตัวให้นะคะไดร์ผมให้ด้วยเลยวันนี้ลูก
เดี๋ยว
ไดร์ผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวภูภูไปนั่งรอพี่โซล่ากับพี่ทัมมี่นะลูกนะ อร่อยมากๆ เลยครับขนมปัง กินขนมปังผู้เดียวบ่พอ พร้อมแบ่งให้พี่ๆ พร้อม พี่หมาน้องแมวพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเช้า กินคำหนึ่งให้พี่หมาคำหนึ่ง น้องเล็กของบ้านออกจากห้องจ้ะ พี่ๆ ก็รวมตัวกันพร้อมจะอยู่ แม่ครับ เดี๋ยววันนี้ภูภูไปกับพี่ๆ นะคะ
แม่ครับ สวัสดีครับ
ภูภูสวัสดีแม่หรือยัง สวัสดีแล้ว ก็แบบนี้ไง สวัสดีค่ะ
นั่นเขาเอิ้นว่ากราบพระ
แม่คะ สวัสดีค่ะ
พวกเราไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่
บ๊ายบายนะคะแม่ แม่คะ บ๊ายบายค่ะ ต้องเหงานะแม่ แม่ควรนอนได้แล้ว เดี๋ยวพวกเราไปเอง
มีเงินกินข้าวอยู่ใช่ไหมเด็กๆ
ภูกินขนมปังอิ่มแล้วค่ะ
พวกพี่ยังไม่กินเลยนะ
ไปกันเถอะ เราไปกินข้าวที่เซเว่นกัน ดำครับ ถ้าแม่ไม่อยู่หนูอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งพี่นะห้ามงอแงงอแงนะลูก
หนู
นี่ไม่งอแงงอแงแน่นอนครับแม่ ถ้าเงินถึงผมก็รับปาก ตอนเดินก็ขากระเปกกระเปกนะคะ ไปเล่นอีท่าใดบุเนาะ ปวดขาพะนะพี่น้องป้องปายและไปป้อง
เทพบุตรของแม่
นี่อย่างรอรอรอปะลำปะเหลือขนาดแนมข้างหลังยังเลย <laughs> แท้นะ
เมื่อคืนคุณหายไปไหนมา
ฉันไปนั่งไลฟ์สดเว้าพื้นคนอะค่ะ
โอบ่แม่น นั่งไลฟ์สด
ซื่อๆ นี่แหละที่รัก
ผมไปทำงานก่อนนะครับ ถ้าจะจุดเทียนนะครับ เปิดหน้าต่างด้วยนะครับแม่ ไม่งั้นก็ดับไปเลย รู้ไหม มันอันตราย
ได้เลยค่ะที่รักของแม่ อันยอง